สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา unbox card Topps Match Attax นะฮะถ้าเป็นรุ่น The Entertainer Hero นะครับ เป็น Boost Into นะฮะเป็นกล่องสีน้ำตาลทอง ในกล่องนี้ผมก็ไม่เคยเปิดนะ พอดีว่าไปเจอมาที่ร้านอ่า บี ทู เอส เนาะก็อยากลองกันหน่อย ก็ผมดูว่ามันเหมือนจะจะมีแบบว่าเนี่ยฮะอ่าเป็นแนวตั้ง ก็จะเป็นแบบพวกเอ่อมีเนี่ยอาจจะมีลายเซ็นด้วยเนาะแล้วก็มีแบบอ่า Gold Age Platinum Hall of Fame แต่จริงๆแล้วในการนี้จะมีในกล่องนี้นะฮะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบนะครับ สาม Exclusive Hero Limited Edition Card มาดูว่าเราจะได้อะไรมั่งครับ เรามา unbox กันเลย เราเลือกกล่องทองนะ เพราะเรารู้สึกว่าสีทองน่าจะเฟี้ยว แต่ก็ไม่เกี่ยว <laughs> แล้วแต่ดวงล้วนๆขออนุญาตแกะแบบไม่เท่นะ เพราะเราแบบ un กันสดๆอ่าเดี๋ยวกันนะ เป็นกล่องเป็นแม่เหล็กอย่างนี้เนาะ แล้วก็มี ยี่สิบแปด การ์ด ยี่สิบแปด ใบนะครับ สาม Exclusive หนึ่ง Hero Edition มา พร้อมแล้วก็เดี๋ยวลุยกันเลย นี่นะครับ กล่องก็ประมาณนี้ น่ารักดี ว้าว หนึ่งซองด้วย อ่ะ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง พร้อมแล้ว ขอให้ได้ ขอให้โดน อยากให้รู้ มาครับ ไปพัวอุ้ย อ่ะ มาทีละใบ ไม่ต้องด้านนี้นะ ต้องด้านนี้ ต้องด้านนี้ มา ใบแรกครับ ปุ๊บ โอ้โห แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนะฮะ ใบต่อไป ไม่ต้องสลับด้านนี้นะ อ๋อ มันแยกเป็นสองปึกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยการ์ด การ์ดลุงมาแล้ว เป็น trophy นะครับ นอยเออร์ อันนี้เป็นโกนะ นอยเออร์ครับ การลุง จะเป็น exclusive ป่ะ อันนี้ผมแยกนิดนึง คุยเป็นลายเซ็นของ แต่เป็นลายเซ็นแบบ auto เนาะ ก็จะเป็น อ่า ไอ้ บาซ่า อุ้ย ได้ มาดริดด้วยนะครับ อ่ะ สามใบ ฟิงฟิงละ เขาบอกว่าอันนี้ลายเซ็นออกโคตรยาก หนึ่งในล้านอุ้ย อันนี้เป็นใบพิเศษนะครับ อ่า ดูสิ อันนี้เป็นโอดิกาด นี่เป็นโลโก้นะครับ เซลติก โอ้ นี่โลโก้เรนเจอร์นะฮะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่เป็น อุ้ย ได้กักโป ว้าว ใช้ได้ โทโมริ อเล็กซานเดอร์ ว้าว เพราะว่าลายเซ็นออกยากมาก อ่า มาดูกันนะครับ อาร์จิ ว้าวพรีดิ ริชาริสันว่ะ อ่า แล้วก็เป็น มาดูอีกปึกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า หัว อุ้ย โอ้โห ไอการนี้ก็จะได้แบบเท่ๆนะ เป็นไมนู แล้วก็ เชียซ่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ได้เป็นใบพิเศษก็จะเป็นนี่นะฮะ อ่า โอเค นี่เป็นลายเซ็นแต่เป็นลายเซ็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นลายเซ็นแบบทำมาแล้วอ่ะ อ่า นี่เป็นผมชอบนะ ผมชอบหน่อยเออ อ่า แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็น สัตว์นี่ครับ เป็นเชซ่า เป็นไมนู ผมชอบนะสวยอยู่ ก็เป็นแฮร์รี่เคนส์ ก็เป็นโอดิการ์ด แต่โอเค ได้กาโปมาใบหนึ่งก็โอเค นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อยากรู้ว่าเป็นยังไง นะครับ Match Attax โอเค ไปก่อนจ้า